เสียงนี้โกงอย่างไร
ตอนนี้คุณได้สิทธิ์คนละครึ่งจำนวน สามพัน บาทค่ะ
สี่คนนี้ใครคือคนที่มีโอกาสตกเป็นเหยื่อได้ง่ายที่สุด
ข้อสี่ข้อสี่ ป้าชอบเข้าโลกอินเทอร์เน็ต
เขาจะไม่โทรมา ใช่ค่ะ จะเข้ามาในแอปแอปหมดค่ะ
และตอบว่า
ข้อหนึ่ง
สามแบบค่ะ
จะบอกว่าทั้งสองทีมครับ ก็ตอบ ตอบ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อน แล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะ เก๋าชนะ สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการเก๋าชนะ นี่คือควิซโชว์ออนไลน์สุดสนุกครับ ที่จะให้คุณผู้ชมฮะรู้เท่าทันกลโกงในทุกรูปแบบครับ ทุกวันนี้ฮะมิจฉาชีพนั้นมาก๊อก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 มาหลอกลวงเราครับ ถึงหน้าบ้านหน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับ แต่หากเพียงแค่คุณดูรายการเราครับ รับรองได้ว่าคุณจะรู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน และแชมป์ประจำรายการครับ รับเงินรางวัลสูงสุดถึง สองหมื่น บาท โอ้โห แต่ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการดีๆอย่างเก๋าชนะครับ ตอนนี้ครับก็เดินทางมาสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว จะมีทีมไหนบ้างไปดูกันเลยครับ แต่ตอนนี้ครับเป็นผู้ท้าชิงและท้าชนของผู้ที่สองครับ นั่นก็คือทีมไว้เก๋าพูนสินสามกับมัชชะมะพร้าวปั่นครับ สวัสดีครับ ทีมไว้เก๋าพูนสินสามครับแม่อู๊ดกับน้องโบ๊ทวันนี้กองเชียร์ยังเป็นกองเชียร์ชุดเดิมหรือเปล่า
เดิมค่ะ
ชุดเดิมคือยังไม่ซักใช่ไหมครับหรือไง
อ๋อ ร้อย
คนเดิมเนี่ยคนเดิมโอเคครับ ทีนี้ครับมาคุยกันอีกหนึ่งทีมดีกว่าครับผมทีมแม่แววกับน้องบับเบิ้ลนะครับ และกองเชียร์วันนี้เป็นใครบ้างครับ
ก็มีเพื่อนลูกสาวค่ะ
เป็นอะไรกับคุณน้องบับเบิ้ลครับ
เอ่อเป็นเหมือนรุ่นน้องครับผม
โอเคสบายใจละไม่ใช่แฟนสบายใจละ <laughs> และวันนี้ฮะมาเข้าสู่รอบแปดทีมแล้วนะฮะเราต้องแบบว่าเตรียมตัวเตรียมการบ้านเตรียมข้อมูลยังไงบ้าง
เตรียมการบ้านอย่างหนักเลยค่ะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยกลัว ทีมฝั่งตรงข้ามกลัวมากเลยเพราะว่าสงสัยฝั่งตรงข้ามจะทำการบ้านหนักกว่าเราอีก
ดูไลฟ์สดเอฟของเยอะขึ้นค่ะดูซิว่า หาอะไร
เขาเรียกว่าคนที่โดนโกงอ่ะต้องเป็นเหยื่อก่อนถึงจะรู้ มั่นใจกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเอาละครับมาถึงทีมแรกที่ต้องเล่นก่อนคือไวยเก๋าพูนสินสามนะครับตอนนี้พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
จะเลือกกี่คะแนนดีครับผมตั้งแต่ห้าสิบถึงสองร้อยคะแนนครับ
เอาสุดๆเลยเนาะ
แล้วสุดเลยสองร้อย
เอาสุดเลยอ่ะกองกองเชียร์ว่าไงสุดๆไหมเอาสุด
อ่ามาครับต้องเลือกแล้วครับผม
สองร้อยค่ะ
บนหรือล่างนี่ครับ
ล่างค่ะล่าง
และคำถามสองร้อยคะแนนนั้นเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกงเอาละครับตอนนี้ต้องวิเคราะห์ให้ดีตีโจทย์ให้แตกนะครับพร้อมแล้วขอคำถามจากมิจฉาชีพครับตาป้องอยู่บ้านคนเดียวหลานกลัวตาเหงาเลยซื้อ iPhone ให้ลุงเต๋อใช้มือถือจอขาวดำยายมีอยู่บ้านกับลูกหลานป้าแมนและลูกชายนั้นชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตคำถามครับถามว่าสี่คนนี้ใครคือคนที่มีโอกาสตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ได้ง่ายที่สุดมีเวลาสิบห้าวิครับวิเคราะห์แล้วตอบนะครับ
ข้อสี่ข้อสี่ ป้าชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ต
เวลาเหลือห้าวิ
แน่ใจนะ
ใช่ก็ท่องโลกออนไลน์มากที่สุดเอาแม่แม่แม่เลือกเลย
ข้อหนึ่งลุงป้อง
ตอบว่าตาป้องนะครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าแกอยู่บ้านคนเดียวลูกหลานกลัวเหงาก็เลยซื้อ iPhone ให้เล่นพอพอแกได้ iPhone มาเล่นใช่ไหมคะแกก็เล่นไปเรื่อยไม่รู้ลูกหลานไม่ได้สอนแกไงว่าจะเจอกลลวงแบบไหนอะไรคือกลัวเหงาก็เลยซื้อมาให้ ใช่ไหม
โอ้โห แม่วุฒิไม่ค่อยพูดเลยครับน้องโบ๊ทพูดคนเดียวเลยอะ
ใช่ไหม
โอเคแต่ว่าตอบมาแล้วนะครับตอบว่าตาป้องใช่ไหมครับ
ใช่ตะป้องตะ
ใช่
นะฮะน้องโบ๊ทเห็นด้วยไหม
ป้อง
เห็นด้วยครับ
ข้อนี้ตาป้องจะถูกหรือเปล่าตาป้อง ตาป้องก็ รับไปสองร้อยคะแนนเลยครับถูกต้อง <laughs> ข้อนี้ครับผมแทบจะไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะว่าแม่อูเก่งมากตาป้องอยู่บ้านคนเดียวหลานกลัวตาเหงาเลยซื้อ iPhone ให้เสี่ยงไหมครับอันนี้เสี่ยงมากเพราะว่า iPhone เนี่ยมันเข้าเน็ตได้ท่องโลกออนไลน์ได้หมดเลยแล้วก็ไปหลงซื้อของออนไลน์หลงการลงทุนการพนันอันนี้มันโดนแบบเหยื่อแบบหลอกตาป้องได้หมดเลยแต่ตาป้องก็ไม่มีลูกหลานมาคอยปรึกษาด้วยใช่ไหมอยู่คนเดียวเสี่ยงโดนหลอกมากครับข้อนี้นะฮะทีมไว้เก๋าพูนสินสามนำไปก่อนสองร้อยคะแนน มาถึงทีมมัทฉะมะพร้าวปั่นนะครับเรามีโอกาสตีตื้นจะเลือกต่ำกว่าก็ตอบถูกก็คะแนนต่ำกว่าเนอะถ้าจะเลือกก็ต้องเลือกแบบ สูงสูงไปเลยสองร้อยเพราะฉะนั้นแล้วมัทฉะมะพร้าวปั่นมาเลือกคะแนนกันดีกว่าครับ
สองร้อยไปเลยครับ
แม่แววน้องบับเบิ้ล
ตามไปเลยครับ
ตามนั้น
ใช่ครับสองร้อยไปเลย เอาละครับและคะแนนสองร้อยคะแนนนั้นคำถามเกี่ยวกับเสียงนี้โกงอย่างไร ไปฟังเสียงจากมิจฉาชีพเลยครับฟังดีๆนะครับมา
พรพิมลติดต่อจากโครงการคนละครึ่งนะคะ ตอนนี้คุณได้สิทธิ์คนละครึ่งจำนวน สามพัน บาทค่ะ
อ่าเคยใช้โครงการคนละครึ่งไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็ใช้ครับผมใช้โครงการคนทะลึ่งเย้ ถ้าใช้โครงการคนละครึ่งน่าจะพอรู้พร้อมแล้วคำถามมาครับข้อความเสียงนี้คือมิจฉาชีพใช่หรือไม่เพราะอะไรครับ
เขาจะไม่โทรมา
ใช่ค่ะ
จะเข้ามาในแอป
ส่งแอปเลยอ่าจะแจ้งใน
ถ้าเขา เขาให้ทีละพันห้าเขาไม่ให้ทีละสามพัน ต้องโดนในแอป
เหลือห้าวิแล้วครับ ตอบว่า
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
โครงการนี้เขาจะไม่มีการโทรมา มีแต่เราจะต้องเปิดในแอปค่ะ แอปกระเป๋าตังค์และให้ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทยอยให้มาค่ะ ถ้าคนโทรหาเรานี่เป็นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ
แสดงว่าใช้จริงใช่ไหมคุณแม่
ใช้จริงค่ะถนัดใช้
ลงทะเบียนยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
<laughs> แล้วคุณแม่ใช้หมดหรือยังครับ
โอ้ย อย่าพูด
มาเฉลยกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะคุณแม่เนาะและข้อนี้ครับคุณแม่ ก็ตอบ ตอบถูกครับ <laughs> แสดงว่าใช้คนละครึ่งจริงใช่ไหมถึงรู้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนไม่ได้ครับเราเป็นคนต้องติดต่อเองใช่ไหมครับจะไม่มีใครโทรหาเรานะข้อนี้ก็ตอบถูกครับสองร้อยคะแนน และตอนนี้ครับทีมวัยเก๋าพูนศิลป์สามกับทีมมัทฉะมะพร้าวปั่นก็คะแนนเท่ากันครับสองร้อยคะแนนเลยเอาละครับคะแนนเท่ากันนะฮะไม่รู้ใครจะได้เริ่มเล่นก่อนเพราะว่าปกติเราจะให้คนคะแนนน้อยเล่นก่อนใช่ไหมเราจึงนำเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดมาตัดสินว่าใครจะเล่นก่อนโดยการเป่ายิงฉุบนั่นเองครับ ง่ายๆครับ ถ้าพร้อมแล้วแม่อู๊ดกับแม่แววครับพร้อมแล้วเป่ายิง ฉุบครับ อ้าวแม่อู๊ดแม่อู๊ดเลือกครับว่าเราจะเล่นก่อนหรือเล่นหลังดีครับแม่อู๊ด
เล่นก่อนเล่นก่อนค่ะ
เล่นก่อนเพื่อขู่เขาใช่ไหม
ไม่ขู่ค่ะ
ไม่ขู่ไม่ขู่โอเคครับไว้เก๋าผู้สินสามครับแม่อู๊ดกับน้องโบ๊ทเลือกเล่นเกมก่อนนะครับเลือกกี่คะแนนดีครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบนหรือล่างครับ
บนก็ได้บนไป
เอาบนบน
บนไป และคำถามหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนั้นเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกงนะครับต้องวิเคราะห์ให้ดีตีโจทย์ให้แตกพร้อมแล้วขอคำถามจากมิจฉาชีพเลยครับวิชัยเปิดบริษัททำธุรกิจตามขั้นตอนนี้คือไม่จำกัดจำนวนสมาชิกไม่กำหนดเพดานการลงทุนดำเนินกิจการมาไม่นานแผนธุรกิจไม่ชัดเจนทั้งหมดนี้มีโอกาสเข้าข่ายการโกงรูปแบบใดครับ เรามีตัวเลือกให้ด้วยครับผม ข้อหนึ่งแชร์ลูกโซ่แบบลงทุน ข้อสองแชร์ลูกโซ่แบบขายของ ข้อสามโกงหวยออนไลน์ ข้อสี่ไม่ใช่การโกงเลย มีเวลาสิบห้าวิครับ วิเคราะห์แล้วเดี๋ยวต้องตอบนะครับ ไปเลยครับ
แชร์ลูกโซ่เนาะใช่ไหมใช่ไหม
เหลือห้าวิแล้วครับ และตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะแชร์ลูกโซ่แบบลงทุน
ทำไมคิดว่าข้อนี้ครับ
เพราะเขาเปิดบริษัทโดยไม่จำกัดว่าจะซื้อกันเท่าไหร่จะเปิดตลอดเพดานการขายก็ไม่บอกว่าจะขายอะไรขายรถขายอะไรก็ไม่บอกมาไม่บอกอะไรเลย
โอเคครับ และข้อนี้ครับ แม่อู๊ดน้องโบ๊ทตอบมาแล้วครับ ตอบว่าแชร์ลูกโซ่แบบลงทุนใช่ไหมครับ และข้อนี้นั้น แม่อู๊ดกับน้องโบ๊ทก็ ถ้าตอบถูกครับรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับ มาเฉลยกันดีกว่าครับอ่าอย่างข้อหนึ่งครับแชร์ลูกโซ่แบบลงทุน อันนี้ชัดเจนครับแชร์ลูกโซ่คืออะไรครับคือการหาสมาชิกเพิ่มใช่ไหมครับไม่จำกัดสมาชิกก็คือเหมือนกับว่าชวนสมาชิกมาเพิ่มไม่กำหนดเพดานการลงทุนคือคุณมีเท่าไหร่คุณลงเยอะๆเลยผลตอบแทนยิ่งเยอะใช่ไหมอันนี้อ่านแล้วก็เริ่มแบบว่าอืมใช่ละนี่ดำเนินกิจการมาไม่นานแผนธุรกิจไม่ชัดเจนแสดงว่าสองข้อนี้ไม่น่าเชื่อถือนะครับจึงตอบข้อหนึ่งครับตอนนี้วัยเก๋าพูนศิลป์สามนะครับนำอยู่สามร้อยห้าสิบคะแนนต่อสองร้อยคะแนนนะฮะจึงเป็นไฟบังคับแล้วครับว่ามัทฉะมะพร้าวปั่นจะต้องเลือกคะแนนที่สูงสุดแล้วก็ต้องตอบให้ถูกด้วยเพื่อเสมอตอนนี้ครับเลือกคะแนนดีกว่าครับมาครับไม่ต้องเลือกครับผมหยิบเลยดีกว่า <laughs> และคำถามหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนั้นเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกงถ้าพร้อมแล้วฮะขอคำถามจากมิจฉาชีพครับถ้าน้าสาวของคุณนะครับได้พบรักผ่านโซเชียลมีเดียและต้องโอนเงินให้แฟนหนุ่มเป็นประจำและแฟนของน้าน่ะชอบส่งลิงก์ชิงรางวัลมาให้น้าสาวกรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปร่วมสนุกอยู่บ่อยครั้งบางครั้งแฟนน้าก็จะบอกว่าจะส่งของราคาแพงให้นะแต่น้าต้องเสียภาษีก่อนถึงจะได้ของสุดท้ายแฟนหนุ่มหายไปเลยครับหลังจากน้าโอนเงินให้และคำถามมีอยู่ว่าคุณคิดว่าน้าของคุณโดนหลอกกี่แบบและโดนหลอกอะไรบ้างครับผมพร้อมแล้วมีเวลาสิบห้าวิครับไปเลยครับ
ส่งมาให้ชิงรางวัลเรียกว่า phishing อันที่สามบอกว่าส่งของมาให้แล้วก็ต้องเสียภาษีก่อน
เหลือห้าวิแล้วครับ หลอกครับกี่แบบครับ
สามแบบค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีแบบหลอกให้รักค่ะ romance scam ค่ะ การ phishing ค่ะ หลอกให้กรอกข้อมูลที่จำเป็นแหละค่ะ
ข้อสามครับ
ที่จะส่งของมาให้แล้วต้องเสียภาษีก่อนเนี่ยค่ะ หลอกให้หลอกให้โอนเงินเนี่ยค่ะ
โอนเงิน
<laughs> ลุ้นกันนะฮะและข้อนี้แม่แววกับน้องบับเบิ้ลนั้น และข้อนี้นั้น รับไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับตอบถูกครับ มาดูฮะเฉลยทีละข้อครับข้อนี้คือมีการหลอกด้วยกันสามแบบนะครับหนึ่งหลอกให้รักให้หลงแล้วก็ให้เราโอนเงินไปให้แล้วก็นี่ครับแฟนนะชอบส่งลิงก์ชิงรางวัลมาให้กรอกข้อมูลส่วนตัวก็เหมือน phishing ฮะคือหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวก่อนเอาไปทำธุรกรรมการโกงอื่นๆอีกใช่ไหมข้อสามครับบางครั้งแฟนนะก็จะบอกว่าส่งของราคาแพงให้แต่ต้องเสียภาษีก่อนถึงจะได้ของนั่นคือการหลอกโอนค่าขนส่งหรือว่าหลอกเอาค่าภาษีนั่นเองครับข้อนี้นะฮะเก่งมากครับแม่แววนะครับกับน้องบับเบิ้ลไม่มี choice แต่ว่าตอบถูกครับก็รับไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนดังนั้นครับรวมสองข้อก็เสมอกันสามร้อยห้าสิบต่อสามร้อยห้าสิบคะแนน และคำถามตัดสินครับเราจะมีนะครับผมสถานการณ์นะฮะแล้วก็มีคำถามนะครับพอถามจบปั๊บต้องตอบทันทีครับใครที่ตอบเร็วตอบถูกก็จะชนะในข้อนี้ไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นความไวมีผลนะครับพร้อมไหมครับตื่นเต้นแทนจังเลยครับมาเลยครับสถานการณ์มา ถ้าคุณแม่ของคุณนะครับเห็นโฆษณาใน Facebook ว่ามิกออยน้ำมันสกัดเย็นมีสรรพคุณช่วยให้หลับง่ายหลับเต็มอิ่มบำรุงสายตาผิวพรรณสดใสฝ้ากระเกี้ยงลดความดันเบาหวานไทรอยด์ไขมันไวทองแค่ทานวันละเม็ดก่อนนอนทีมแพทย์แนะนำมาว่าทานดีมากเห็นผลจริงเลยคำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณแม่คุณนะครับอยากได้คุณจะบอกให้คุณแม่ตรวจสอบข้อมูลจากช่องทางใดดีที่สุดพร้อมแล้วเขียนคำตอบครับ เร็วกว่าแล้วก็ต้องถูกนะครับ อือหือเอาละฮะมัทฉะมะพร้าวปั่นชูขึ้นมาก่อนนะฮะมัทฉะมะพร้าวปั่นตอบว่าอย.นะฮะเลขจดแจ้งผ่านเว็บไซต์ของอย.เขียนคำตอบเร็วแล้วก็ชูป้ายได้เร็วด้วยส่วนไว้เก๋าพูดสินสามตอบมาว่าตรวจทางช่องทางอย.เลขอย.ยาในซองในแอปอธิบายกันนิดนึงฮะทีมทีมมัทฉะก่อนแล้วกันฮะ
เวลาที่เราตรวจสอบจากฉลากค่ะ
อืม
สามารถนำเลขจดแจ้งที่ลงไปในฉลาก search ได้เลยในเว็บไซต์ของอย.ค่ะ จะมีสถานที่ผลิต มีข้อมูล
อืม
มีองค์ประกอบทุกอย่าง ซึ่งเลขจดแจ้งนี้ต้องมีการตรวจสอบเป็นประจำ
อีกทีมนึงครับผมไว้เก๋าพูนศิลป์สามครับ
เราเราเราจะตรวจจะเป็นของจริงหรือของปลอมเราจะเราจะตรวจหมายเลขอย.ที่จะมาอยู่ข้างซองของของยานะคะเราจะเอาเลขตัวนั้นน่ะเข้าไปตรวจในแอปอ่าตัวนี้มีจริงไหมเป็นอย.ของบริษัทนี้หรือเปล่า
อันที่สองคือถ้าคนใช้คนไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่มีโทรศัพท์ สามารถโหลดแอปตรวจอย.ในโทรศัพท์ได้ครับ detail ก็จะขึ้นมาหมดเลยครับว่าตรงหรือเปล่าครับ
อืมโอเคครับอธิบายได้ดีมากเลยจะบอกว่าทั้งสองทีมครับ ก็ตอบ ตอบถูกครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะแม่แววกับน้องบับเบิ้ลนั้นชูป้ายเร็วกว่าแล้วก็ตอบถูกกว่าก็เข้ารอบไปเลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทีมไว้กับผู้สินสาแม่อู๊ดกับน้องโบ๊ทนะครับขอบพระคุณครับเอาละครับยังไงตอนนี้ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดดูเยอะๆนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการเก๋าชนะนะครับ เอาละครับก่อนจากกันครับผมมีคาถาดีๆมาฝากนะครับท่องคาถานี้ไว้แล้วก็นำไปใช้นะครับผมรับรองว่าจะไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ครับข้อหนึ่งตั้งสติอย่าคลิกอย่าแชร์ข้อสองบันทึกหน้าจอเก็บเป็นหลักฐานข้อสามปรึกษาลูกหลานคนใกล้ตัวแค่นี้นะครับทุกคนก็จะชนะทุกกลโกงด้วยความเก๋าเพราะว่าเราคือเก๋าชนะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อนแล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะเก๋าชนะ